พระอาทิตย์กำลังตกเลย ลืมสิ่งนี้ ว้าว ปิ้งย่างหลักล้าน โอเค See you. นี่เป็นเวลา สามทุ่ม สามทุ่ม สี่สิบ ประมาณสิบแปดสิบเก้าองศาแต่ว่า เย็นสบายดี ปิ้งย่างหลักล้านของเรา ระหว่างรอทำอะไรคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด คือดีงามเวอร์ สีดูแซ่บ นี่ก็มืดค่ำใช้ได้ ว้าว โอ้โห กลายเป็นหมูแดง <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม เหมือนหมูแดงมาก โอ้ เอาไหม อ๋อ ซอส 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 โอ้ ซอสก็เกรียมเหมือนกันเนี่ย สวยมาก จะได้ โอเค เริ่มเห็นความไหม้ ตอนนี้ได้ ซีฟู้ดมากินก่อน วิว วิวสิบล้านล้าน และน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา อืม เปลือกกุ้ง ขอตัวไปกินมื้อดึกก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า See you.